เกรด Z อีกแล้วครับวันนี้โอ้โหเป็นรุ่นขายดีสีขายดีนะในพศนี้เลยสีเทาเอลบูทนะซึ่งเกรด Z เนี่ยเขาจะมีให้เลือก4สีนะครับมีสีเทาเอลบูทสีดำสีบอลเงินและสีขาวมุกถ้าสีขาวมุกราคาจะเพิ่มขึ้น 7,000 บาทนะครับนี่ มาดูครับด้านหน้า กระจังหน้า two-tone นะฮะ บรอนซ์กับเทา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นิดนึงนะเจ้าตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ย คันไหนก็แล้วแต่ที่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยเขาจะสามารถปรับสูงต่ำได้ นะครับแล้วก็มีระบบ Follow Me Home ที่เวลาเราต้องการให้ไฟเขาดับอัตโนมัติเนี่ยมีแล้วก็มีระบบการลืม ปิดไฟนะครับส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยของเขาจะเป็นหลอด LED ซึ่งจะเป็นลำแสงเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าโหในยุคนี้ รถที่เป็นสีเทาเอลบูทนี่ลูกค้าเปลี่ยนแม็กกันเยอะมากแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนแบบ ออกโทนล้อแม็กโทนสีดำกันเยอะมากแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคัน นะครับที่ลูกค้า จับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นมันดูโหดขึ้น นะครับนี่จะพาไปดู คันนี้เนี่ยลูกค้านะครับ เปลี่ยนเป็นลาย SSR 6 ก้าน 6 รู 8.5 นิ้ว นะครับใส่ครอบดิสแดงน็อตไทเทฝาปิดดุมดำ แล้วก็รัดด้วยยางคอสมิกนะครับเบอร์ยาง 265 60 18 ซึ่งต้องบอกว่าเบอร์ยางเนี่ยเป็นเบอร์ยางเดียวกับเบอร์ยางเดิมโรงงาน นะครับ เพราะว่าโรงงานเนี่ยก็ให้ยาง 265 60 18 มาแล้วก็ให้ล้อขอบ 18 มาซึ่งถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแบบนี้ ตัวรถจะเหมือนเดิมนะครับไม่สูงขึ้นไม่เตี้ยลงความสูงเท่าเดิมเพราะขนาดล้อขนาดยางเท่าเดิมนะครับแต่ท่านจะได้ความดุดันที่เพิ่มขึ้น นะครับนี่ยางคอสมิกก็ เป็นตัวหนังสือขาวด้วยนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ สวยไหม นะครับส่วนตัวล้อด้านหลังก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสเปคเดียวกับกันด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ 8.5 นิ้วแล้วก็เบอร์ยาง 265 60 18 เนาะ นะครับ ตัวแหนบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตัว4ประตูน่ะแหนบเขาจะอยู่บนเพลาอยู่แล้ว นะครับมีแหนบมาให้แค่3แผ่นนะบางท่านแบบเอ้ยมาก้มดูอ้าวเซลแหนบผมหายไปไหนซึ่งต้องบอกว่าสำหรับรถตัวยกสูงตอนนี้เขาจะให้แหนบมาแค่3แผ่นซึ่งตัวแหนบเนี่ยจะมีขนาดใหญ่และยาวกว่าปกติ นะครับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยครับบานหน้าเต็ม รอบคันแล้วก็ติดกันสาดติดจานรองมือเปิดเรียบร้อยหมดมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับก็ใส่จานรองเป็นโครเมียมเข้าไปนะครับก็จะได้ดู เข้ากันนะครับ ใส่กระบะ liner เรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ นี่ก็เวลาแต่งเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะครับทุกท่านดูสวยไหม คือเกรดตัว Z เนี่ยต้องบอกว่า ความขายดีของเขาไม่ได้อยู่ที่ภายนอกครับ ความขายดีของเขาอยู่ที่ภายในเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED นะครับ แล้วก็ตัว มือเปิดนี่จะเป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ นะครับ ส่วนกันชนท้ายเป็น built-in ครับ เป็นกันชนท้ายแบบ 2 ขั้นบันไดเนาะ แล้วก็นี่จุดที่ขายดีเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันครับ อันดับแรกเลยจุดที่ขายดีเนาะ แอร์แถวหลังครับ เกรดตัว Z เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใส่แอร์แถวหลังมาให้ นะครับ ใส่แอร์แถวหลังมาให้เห็นไหม นะครับ ถ้าถามว่ารุ่นไหนเริ่มต้นที่ใส่มาก็ต้องเป็นตัว Z นะครับ ก็เลยทำให้เหตุผลหนึ่งที่ตัว Z เนี่ยเขาขายดี แล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ข้าม1 ล้านบาท นะครับ มีช่องเสียบทัชไฟ Type C มาให้ นะครับ แล้วก็ตัวเบาะหรือภายในเนี่ยเขาจะเป็นหุ้มหนังทั้งหมด ที่เท้าแขนนะครับ เอาลงมาได้นะ นี่ครับ ก็จะวางแก้วน้ำได้ 2 แก้ว นะครับ หรือจะวางเท้าแขนก็ได้ นะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีขาวมาลักษณะแบบนี้เลย นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ภายในด้านในเนี่ยอย่างเพดานหลังคา มือโหนมือจับนะครับ ก็เป็นสีดำทั้งหมดเลย แต่ว่าตัว Z เนี่ยเขาจะตัดโทนสีบรอนซ์มาให้นะ ทำให้แบบว่ามันไม่มืดทั้งหมดซะทีเดียวนะครับ ก็จะดูออกโทนสว่างด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีสีบรอนซ์ตัดเข้ามาให้เขาดูสวยงามมากขึ้น นะครับ นี่มีสีดำ Piano Black มาด้วยนะครับ ส่วน ภายในด้านหน้านะครับของเกรดตัว Z เนี่ย นะครับ ตัวเบาะนะครับเขาก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย เขาจะเป็นรุ่นที่เริ่มต้นทำให้เบาะเนี่ยยกขึ้นยกลงได้ นะครับ ซึ่งเกรด S กับเกรด L เนี่ยยังยกขึ้นยกลงไม่ได้ นะครับ กุญแจรีโมทครับ มีสัญญาณกันขโมย นะครับ นี่เห็นไหมที่เซลล์ต้นบอกว่าถ้ารุ่นไหนนะครับที่ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะเขาจะมีตัวปรับสูงต่ำของไฟนะครับปรับการหักเหแสงของไฟได้นะครับ หน้าจอของเกรดตัว Z นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็น 7 นิ้วในการแสดงผลเนาะพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังครับ แล้วก็มีฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ โทษทีฝั่งนี้cruise control นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ 8 นิ้ว นะครับ จริงๆถามว่าหน้าจอ 8 นิ้วกับ 9 นิ้วอ่ะต่างกันไม่เยอะนะครับ นิดเดียวเพราะมันวัดที่มุมทะแยงใช่ไหม แต่ฟังก์ชันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะ Android Auto Apple CarPlay ต่างๆ ฟังก์ชันเดียวกันหมดนะครับ แอร์เป็นปุ่มหมุนครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคา 952,000 บาท ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่ม 7,000 เป็น 959 เนาะ และอย่างที่เซลล์ต้นบอกไปครับทุกท่านนะ เกรดตัว Z เนี่ยเขาจะเริ่มใส่แบบพวกออปชันอย่างเช่นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีอะไรพวกนี้มาให้ที่รุ่นเริ่มต้นตัวนี้ ก็เลยถ้าลูกค้าท่านใดที่มองในเรื่องของระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็จะมาซื้อที่เล่น ที่รุ่นนี้เกรดตัวนี้กันซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่แต่ถ้าเกียร์ออโต้มีทั้งหมดนะครับเกียร์ออโต้มีทั้งหมด นะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีและสวย นะครับสีเทาใหม่ผมว่าก็สวยดีนะฮะเวลาที่เขาตัดกับพวกชุดแต่งสีดำเนี่ย เนาะเห็นหลายคันแล้วที่ลูกค้าแบบว่าเดี๋ยวนี้จะเลือกใส่แม็กโทนสีดำสีเทากันเยอะนะครับเพราะว่าด้วยตัวรถเนี่ยที่สีแบบไม่ได้เข้มมากแต่พอมาตัดกับชุดแต่งที่มันเข้มมากอะนะครับมันก็จะดูสวยขึ้น นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้า นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะรุ่นนี้จะมี2เกียร์ครับ มีเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาแต่มีเครื่องยนต์เดียวคือเครื่องยนต์ 2.2 163 แรงม้าถ้าเกียร์ธรรมดาที่ท่านซื้อนะมันจะเป็น6 สปีดแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็น8 สปีด นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองมา talk มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษา นะครับสวยๆเลยอีกหนึ่งคันนะครับก็เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้ละคันนี้ก็ขึ้นรถสไลด์กลับบ้านนะครับใครสนใจก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาจะมีด้านหลังเขียนว่าใช้เพจนี้นะทักเพจนี้เพจเดียวเพจอื่นนะครับเป็นเพจเก่าเข้าไม่ได้ฝากด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ